เร็ว
สบายดีสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกับซ่องน้องอ่ำคือเก่าพี่น้องจ้าบ่มีเป็นคนดำเนินรายการคือเก่าบรรยากาศยามมื้อแลงโลกาทั้งก็ขึ้นมาจากดำนาดำนากับบ่ทันแล้วดอกพี่น้องกล้าบ่พอนายังเหลืออยู่ไร่หนึ่งไถขาดไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เลยพากันมาลกกาต่อ อันนี้สิเป็นกาข้าวเจ้าพี่น้อง อันหังหังกระดำมือนั่นน่ะบ่กี่มือมันฮอดอาทิตย์หรือยังบ่อยู่บ่ทันฮอดวะเขียวเบิดแล้วพี่น้องสังเกตเบิ่งรออีกประมาณอาทิตย์หนึงก็คือสิบ่เห็นคันหน้าแล้วเนาะบรรยากาศดีดีแต่ว่าสองไร่นี่ยังบ่ทันได้ดำนี่อันสองตาล่างนี่ก็สิเป็นตากล้าคือกันพี่น้องอันหน้าข้างเขาเจ้ากาดำเบิดแล้วเรียบร้อยมื้อนี้ก็พากันขึ้นมาโลกายามแลงคือเก่าพี่น้องจ๋าอันนี้ก็สิเบิดให้แล้วเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่ามีผู้ใดยังอยู่กับเฮาอยู่ส่วนใหญ่ก็เขาเจ้าก็เริ่มไปดำนาภายหน้ามันแล้วเพราะว่ามันก็เลยมาพอสมควรเนาะหน้าข้างๆเขาจนว่าดำนาแล้วเรียบร้อยอันนี้เจ้าของซ่องเพิ่นพี่น้องจ๋า
สวัสดีพี่น้อง
น้องอาม
ส่องน้องอัมฝากส่องน้องอัมเนี่ยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางแด่เพื่อเป็นกำลังใจให้นางเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า
ก็ขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่ติดตามนางมาตลอดแล้วก็ให้กำลังใจกันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องบรรยากาศบ้านนอกเฮาก็สิเฮ็ดหยังล่ะอาชีพนาเป็นหลักก็เฮ็ดนาเป็นหลักโลกาพี่น้องก็มีปัญหาแน่จนว่ากล้าบ่พอนาเพราะว่าหญ้าก็หลายต้องมาเลือกหญ้าอีกคันแม่นได้กล้าก็คือสิแล้วล่ะมื้อนี้เนาะอันฟังนั่นกล้าบ่พอก็เลยเหลืออีกไร่หนึ่งบ่ฮู้ว่าสิได้ไปดำนาต่อบ่มันสิเหลืออยู่ประมาณสิบกว่ามัดนี่แหละจังสิแล้วให้สวัสดีสาวจอย
สำบายดีพี่น้อง
นางมื้อนี้บ่ได้ไปดำซอยเบิดมือเฮ็ดอิหยังอยู่
แม่ ลูกก้าค่ะ
นางคาโลกาเมากา
แม่
อยู่ตากาตั้งแต่เช้ามื้อเช้ามาจากโมงจอย
เที่ยงค่ะ
เมื่อคืนนี่พากันลกกาไว้กลางคืนมักหลายๆหนึ่งเป็นร้อย
เบิดวิทย์พี่น้องเอา
แต่ว่าลกไว้บ่ได้มัดตื่นมานางมามัดอย่างเดียวอยู่อยู่ในตากาอยู่เบิดมือแล้วก็ลกอยู่เบิดมือเพราะอากาศบ่พอนาบ่พอดำถ้าแม่นลกกาได้นะก็คือคนดำก็ไวอยู่พี่น้องมันก็สิแล้วไวอยู่แต่มันสิมีปัญหาตรงที่กาและกาเนาะลกกาบางทีก็ขาดบางทีก็โปดบางทีก็หญ้าหลายจังซี่ อันตะกร้าตาเทิงเนี่ยกระดำแล้วเบิดแล้วเด้อพี่น้องนี่ มันเริ่มเขียวแล้ว เพราะว่าโลกาเบิดกระดำเลยเนาะตอนนี้ก็ยังเหลือตะกร้าที่ลกแล้วยังเหลือสามตา และสองตาก็ยังไม่ทันได้ลก มื้อนี้ก็มายาวกันต่อกับสาวจ่อยพี่น้องจ๋า โลกาอยู่หมองเก่า มื้อนี้สิเลิกจักทุ่มยังงามจ่อย ห้าทุ่ม มันสิบ่เบิด สบอตะกร้า แต่สิยังเหลือดอนเดียวแจเดียวมุมเดียวสิฟ้าวลกให้มันเบิดเนาะพี่น้อง ผู้มัดก็มัดนำ น้องอัมเพิ่นก็เป็นคนมัดสาวจ่อย
แม่คนมา
น้องมอด
บอกนะ บอกมันไปมันมันมัน สบายดีป่าลุง
ลูกแม่ตาพี่น้องจ๋า มื้อนี้เพิ่นก็ส่งตัวแทนเพิ่นมาเพิ่นบ่ได้มา ยากหลานน้อยหลานน้อยบ่สบาย เพิ่นก็เลยให้ลูกชายกับลูกสาวเพิ่นมาน้องมิตรแล้วก็น้องนิดเนาะ ยังประจำที่หม่องเก่าพี่น้องจ๋า บรรยากาศมื้อนี้แดดแดดหลายมื้อแล้ว ฝนบ่ตกสังเกตเบิ่งท้องฟ้านี่ บ่มีโฮมบ่มีมืดบ่มีครึ้มเลยมื้อนี้ แต่พอค่ำมามันก็สิ สิห่มแหน่จักหน่อย ข้าวน่ะก็เขียวไวๆเฮาดำนี่มันสิเหี่ยวอยู่มื้อสองมื้อต่อไปพอมันติดมันก็เขียวขึ้นเลย หญ้ากับข้าวก็อันเดียวกันพี่น้องเอ้ย เลือกก็ยาก นี่นี่นี่สังเกตเบิ่ง อันนี้เนี่ยมันสิเป็นต้นหญ้าพี่น้อง หญ้ามันสิคล้ายอันเดียวกันกับต้นข้าว เนาะพอมันปนในก้านะมันสิบ่ฮู้เลยว่าต้นหญ้าต้นข้าวแต่ว่าสังเกตเฮาสิสังเกตเบิ่งเงามัน เงาของหญ้ามันสิมีเขียวๆหรือว่าลำขาวนั่นเองรากมันก็สีขาว ต้องมาเลือกออกอีก ตอนนี้ตะเวนก็เริ่มใกล้สิตกดินแล้ว เลยปลายไม้ลงไปที่เรียบร้อย ลกตานี้แล้วก็สิลงลบลกตาลุ่มเนาะยังเหลือสองตาตากล้า ก็คิดว่าเหลืออยู่ พอยังเหลืออีกสองตา บรรยากาศดีบ่พี่น้องยามมื้อแลงจังซี่นี่ แต่ว่าถ่ายช่วงแดดช่วงบ่ายบ่ได้มันมันร้อนหลาย ภาพมันก็สิบ่งามคืออั่นยามมื้อแลงจังซี่ มึงจะไหว้กูทำไม กูไม่ใช่ศาลพระภูมิ อ้าว
มองเห็นว่ามันเป็นของเก่าของแก่
เก่าเฉยๆก็พอไม่ต้องว่าแก่
อืม หนูเท่าไหร่แล้วนะลูก สี่สิบเท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้า
อืม <laughs> ไม่ใช่สี่สิบสองหรอ ฮะ
ยี่สิบห้า
หนู
แต่ที่จริงก็คือน้ำมันเบิดแล้ว แต่ว่าอันนี้นะสูบน้ำลงมาใส่สังเกตเบิ่งสายน้ำเนี่ยพุ่นก็สูบมาตั้งแต่พุ่นแหละสระใหญ่พุ่นอยู่พุ่น
เนรมิต เนรมิตลงมา
เห็นบ่พี่น้อง นั่นพอเริ่มค่ำมากับบรรยากาศแห้งดี สิได้ยินเสียงแมงอัน แมงง่วงฮ้อง แล้วก็สิได้ยินเสียงกบเสียงเขียด เมื่อคืนนี่พากันเมาโลกาจนว่า สิฮอดสองทุ่ม ดีแต่ว่าเดือนแจ้ง ก็ยังอยู่กันหม่องเก่าพี่น้องจ๋าบ่ได้พากันไปไสคันบ่แล้ว
ใกล้สิแล้วแล้วแหละพี่น้อง
อืม
ดำอีกมื้ออื่นกะ
อดใจอีกประมาณมื้อสองมื้อคือสิแล้วคัก
ดำอีกมื้ออื่นกะฮู้แล้วว่าสิแล้วมื้อใด
มื้ออื่นนี่ก็สิดำฝั่งนั่น แต่ว่า มื้อต่อไปอาจสิเป็นดำตะกร้า
โอ้ย
นอกจากนั้นก็โตไผโตมัน เมื่อหน้าไผหน้ามันพี่น้อง
อืม อย่ามาสอ อย่ามาสอกันอีก
เขาเจ้าผู้หน้าบ่หลายแล้วก็แล้วไปแล้วเนาะหน้าใกล้ๆเขาแล้วแล้ว แต่ว่าแนมไปทางขอบป่าฝั่งนั่นนะ
เอาแล้วบ่น้องอามนะ ส่องยังบ่ทันผ่านเลย
เขาเจ้ายังบ่ทันได้ดำยังเหลืออีกเจ้าสองเจ้า
น้องอามบอกว่าอย่าพาแล้วเถาะส่องยังบ่ทันผ่าน
สังเกตเบิ่ง อายา
อืม อยากให้คนติดตามให้มันผ่านก่อน
น้องอามบอกว่า หน้าเพิ่นก็ยังหลาย <laughs> ดำอีกเป็นเดือน
ในใจว่าจ้า คือเป็นมีคน
อ้าวมันบ่มีคนช่วงนี้เขาเริ่มดำกันหลายแล้วมันหาคนงานยาก เนาะคันจ้างก็ต้องจ้างแพงซะแล้วก็บ่มีผู้มาดำให้ปกติเขาสิจ้างกันอยู่แล้ว วันละสองร้อยบาทถ้าเกิดว่าจ้างสามร้อยน่ะก็บ่ได้อึดคนงาน
เขาก็เลือกไปสามร้อยไปเลยเฮ้ย
เออ อันฮู้บ่คันจ้างวันละสามร้อยน่ะคนงานน่ะบ่ได้อึด คือหน้าเขาเขาก็สิงดดำมารับจ้างเอาเงินก่อน
ดีแต่เฮาปีนี้เฮาบ่ได้จ้าง
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทีมงานเบิดสุขุสุคนที่ซอยกันมาตลอดเนาะพี่น้องตั้งแต่มือแรกโลกาดำนา กะ บริขาดมาตลอด
ดีอยู่อย่างเขาเลยดำก่อนหมู่เนาะ วันนี้เวลามาซอย
โดยเฉพาะสาวจ้อยนี่มันมาประจำการอยู่ตรงนี้เพราะ <laughs> ซ้ำกับนาเพิ่นแล้วตรงนี้นะ เพราะอัน แล้วตรงนี้แล้วสิไปหน้าทงไหนจ้อยบาดนี้เหรอ
แม่ค่ะ
หน้าคุณแม่อัมมาลาพี่น้อง
จอย
คุณแม่อัมมาลานะฮะก็สิดำมืออื่น
จอย คุณแม่มึงน่ะมันแย่งผัวมึง
เอา แย่งก็ช่างสิฉันจะไปเอาเงินมัน
อืม
ก็ไปหมู่บ่หับไป
จอยนะคุณแม่มึงน่ะบ่แล้วง่ายดอก
มื้อนี้นะคุณแม่อัมมาลากาลกก้าสิดำหน้ามืออื่น
ของผัวมึงอะมากผัวเดี๋ยวนี้นะ
เนาะแต่นางก็จ้างเขาเจ้าลกให้
ลาก่อนเด้อพี่น้อง
เอาศิลาไปใส่
พบกันใหม่คลิปหน้า
โลกาปกติก็สิจ้างเขาเจ้าอยู่คู่ละห้าบาท สี่มัดก็ได้สิบบาทพี่น้องจ๋า อันนี้คือราคาบ้านเฮา ดำก็สิอยู่ที่สองร้อยบาท ถ้าส่วงหาคนยากก็สิแพงกว่าหันอยู่ ช่วงนี้เขาก็เจ้าก็ดำนากันหลายเพราะว่าโตก้า พร้อมๆกันอันนี้คือโตก้าก้อนหมู่เนาะสูบน้ำตกก็เลยได้ดำก่อน ใครมันจ้างก็บ่ได้คนงานดอกช่วงนั้น แต่ก็เลยได้แล้วก่อนหมู่คือกัน เฮ็ดนาก็ย่างว่าเลยพี่น้องเอ้ยปีใดฟ้าฝนดีก็จังได้เข้า ปีใดฟ้าฝนบ่ดีแห้งแล้งก็ เข้าก็บ่เต็มหมากเต็มห่วง มื้อนี้ก็ยังอยู่หม่องเก่าพี่น้องจ๋าบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ตะเวนตกดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอายาวจอยยาวฟ้าวลกฟ้าวมัด เดี๋ยวสิลงให้ลมว่ามันลกง่ายบ่ เฉพาะตากานี่ก็สิดำอีกมือหนึ่ง จังสิแล้ว สรุปแล้วยังเหลือประมาณสองมือ เนาะ พุ่น นาเขายายเงืองนะเขียวบ่ละจ้อย รออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สิบ่เห็นแนมบ่เห็นน้ำบ่เห็นคันนาแล้วพี่น้องมันก็สิเขียวเต็มทง จังซี่แหละแนมไปทางใดก็สบายหูสบายตาเพราะว่ายามไร่ยามนานี่มันสิบรรยากาศดี มันแบบ ซุ่มซื่นนะนะ บ่แตกต่างกับบรรยากาศยามแล้งยามแล้งนี่แม้กระทั่งหญ้าก็ยังบ่มีมันตายเบิด ต้นไม้ก็แห้งแล้ง เดี๋ยวพันสิว่า เอาบ่แม่นเจ้าของซ่อง เจ้าของซ่องเพิ่นไปใส่ คือบ่เห็นปากเห็นว่า <laughs> มื้อนี้กา
เจ้าของค่ะ
มือกล้องจำเป็นพี่น้องจ๋า เพิ่นบ่ว่าง เพิ่นโลก้าให้ บ่มีก็เลยอาสาเป็นคนถ่ายเอง บรรยายเอง แสดงเอง ต่อไปบ่มีก็สิหยุดช่องนี้แล้วเอา <laughs> ก็ขอบคุณเบิดสุขุสิคนที่ติดตามน้องอัมเพิ่นเนาะ เมื่อวานนี่ก็ยังสามร้อยกว่า มื้อนี้ก็สิเข้าหกร้อยแล้ว พรุ่งนี้ก็รอฟังคำตอบอีกทีหนึ่งว่าสิหลายขึ้นบ่เนาะ ก็ขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องอัมและก็เบิดสุขุสุคนเนาะ ในทีมงานที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เพื่อนเด้อพี่น้อง
จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นางหน่อยเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามช่องน้องอัมแดเนาะแล้วก็ขอบพระคุณล่วงหน้าเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะผิดพลาดประการใดในช่องที่นางก็สิขอปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนาะ
ก็อย่าลืมติชมเพิ่นได้พี่น้องจ๋าว่า
โดยแม่
ควรถ่ายแบบใดถ่ายแนวใดจังซี่นะ
โดย
หลายคนเพิ่นก็สิว่าเอ้ยบ่มักมุมนั้นบ่มักมุมนี้
โดยแม่
ก็ยังว่าเลยเนาะพี่น้องเพิ่นก็เป็นมือใหม่อะนะก็สิบ่เท่าไหร่บ่แตกต่างกันเบิดสุขุสุคนดอกว่าสิเป็นบ่มีเอง ตอนเฮ็ดช่องมาใหม่บ่มีก็ยังบ่บ่กล้าเข้าฮอดกล้องพุ่นเด้ยังวิ่งหนีกล้องอยู่แต่ซุมื้อนี่ก็บ่ค่อยย้านย้านกล้องอยู่บ่จอย
บ่ย้านค่ะนั่งเคยแล้วค่ะ ชินแล้วค่ะ
อืมพอนางเป็นตัวแสดงพี่น้องจ๋าหลายๆช่องก็สิเห็นนาง
นั่งเคยแล้วค่ะ
เนาะก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋าอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องอัมสบายดี
พอแล้วพี่น้อง